เริ่มแล้วนะครับ Commart Unlock สองพันยี่สิบห้า นะครับ ณไบเทคบางนาหกถึงเก้า
ครับผม บางนา
มีนาคมนี้เท่านั้นนะครับ
ครับ
ใครที่กำลังมองหา gadget โน้ตบุ๊กคอมประกอบ
อืม
ดี ไอ วายคอมพิวเตอร์นะครับ
อ่า
สามารถมาดูได้ที่งานนะครับ สมาร์ทโฟนก็มีนะ
ใช่มีหมดเลยครับ แล้วก็ในส่วนของไฮไลท์เด็ดนะครับ
อืม
ก็แน่นอนว่ามีตัวการ์ดจอ อาร์ ดี เอ็กซ์ ห้าสิบ นะครับใครมาก่อนได้ก่อนนะครับ
อืม
และยังมีในส่วนของโปรโมชั่นไม่ขนกลับนะครับ เช่นกันครับ
อืม
มาก่อนได้ก่อน โปรโมชั่นมีจำนวนจำกัดนะครับ
ครับ
อืม
ก็ต้องยอมรับว่าเสน่ห์ของงานคอมมาร์ตก็คือ คุณได้มาจับได้ลองได้ของทันทีด้วยนะครับแถมว่าติดต่อคุยกับเซลล์คุยกับใครก็ได้นะครับ
จับใช่ได้มาลองสัมผัส อืม อ่าใช่
เพื่อขอต่อรองราคาหรือให้เขาแนะนำโปรโมชั่นที่ดีให้กับเราเพิ่มเติมได้ นั่นคือเสน่ห์หนึ่งของงานคอมมาร์ตของเราเลยนะครับผม
ใช่ครับผม และยังมีในส่วนของโปรโมชั่นคอมมาร์ตวัดดวงนะครับอันนี้มาลุ้นรับกันได้ครับในส่วนของคูปอง
อ่า อ่า
voucher มูลค่าสูงสุดถึง หนึ่งหมื่น บาทนะครับอ่าหนึ่งหมื่นบาทที่เยอะมากนะครับ
โอ้สุดยอดมากครับผม
ก็ใครที่อยากเป็นผู้โชคดีก็มาร่วมกิจกรรมหมุนวงล้อกับเราได้ ก็เจอกันได้ครับกับเรางาน CommartThailand หรือ Commart Unlock สองพันยี่สิบห้า นี้ครับ
อีกโปรเด็ดหนึ่งนะครับที่อยากให้ทุกคนมาแล้วไปร่วมกันก็คือโปร Big Bonus ของเราใช่ไหมเบน
อืม อ่า อ่า big bonus นะครับ
ซื้อของครบ สามพัน บาทนะครับได้ลุ้นหนึ่งสิทธิ์ครบ
อืม
หกพัน
อ่า
บาทได้สองสิทธิ์นะครับคุณไปลุ้นกันได้ที่บูธ
สองสิทธิ์นะครับ
Big Bonus หน้าฮอลได้เลยนะครับมีของแจกทุกวันแน่นอน
ได้ ใช่ครับผม เรามีรางวัลใหญ่อีกมากมายครับผมก็มารอดูกันที่งานคอมมาร์ตเหล่านี้ได้เลยครับ
ครับผม ครับอย่าลืมมากันให้ได้นะครับเย้